สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่า เป็นเรื่องราวของหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง ที่ไปนอนทุ่งนา แล้วไปเจอผีในตำนาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้ เสนอเรื่อง ผีกระสือแห่งทุ่งเงียบ ในเขตหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคอีสาน มีทุ่งนาเงียบสงัดทอดยาวสุดสายตา กลางวันมีเพียงเสียงลมพัดใบข้าวเอื่อยๆ และเสียงจักจั่นร้องระงม แต่ยามค่ำคืน กลับเงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงฝีเท้าตัวเอง หยุดชายวัยสี่สิบต้นๆ เคยทำงานอยู่ในตัวอำเภอ แต่พออายุมากขึ้น เขาเริ่มเบื่อความวุ่นวายของคนเมือง จึงตัดสินใจกลับมาบ้านเกิด มาปลูกกระท่อมเล็กๆ อยู่กลางนา เถียงนาของเขาอยู่ติดป่าละเมาะ มีร่องน้ำเล็กๆไหลผ่าน เสียงเรไรในยามค่ำคืนทำให้เขารู้สึกสงบจนแทบลืมเวลา ยุทธใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกเช้าตื่นมาต้มน้ำชงกาแฟ แล้วเดินดูนา พอตกเย็นก็นั่งจิบกาแฟอีกแก้ว มองแสงพระอาทิตย์ลับหลังภูเขา เขาอยู่ที่นี่มาเกือบเดือนแล้ว ไม่มีสิ่งใดแปลกเลย นอกจากเสียงหมาเห่าหอนบ้างในบางคืน แต่เขาก็คิดว่า เป็นเพราะหมาเห็นงูหรือสัตว์ป่าเท่านั้น
จนกระทั่ง คืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนมืด ลมเย็นพัดเอื่อยๆ ท้องฟ้าเงียบไร้แสงดาว ยุทธนอนอยู่บนเถียงนา เสื่อเก่าๆกับมุ้งผืนบางเป็นที่พักพิง เขาหลับไปได้สักพักก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา จึงคว้าไฟฉายเก่าๆเดินลงจากเถียงนา เสียงไม้กระดานดังเอียดเบาๆตามแรงก้าวของเขา พอลงมาถึงพื้น ยุทธส่องไฟฉายไปรอบๆ เห็นต้นกล้วยสองสามต้นไหวตามแรงลม เขาก้าวไปข้างๆคันนา ตั้งใจจะฉี่ให้เสร็จแล้วรีบกลับขึ้นไปนอน ทันใดนั้นเอง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นดวงไฟสีแดงอมส้ม ลอยอยู่ไกลๆเหนือทุ่งนา ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นโคมไฟของชาวบ้าน หรือไม่ก็ไฟจักรยานที่ใครผ่านมาทางทุ่ง แต่ไฟนั้นมันกลับลอยนิ่งอยู่กับที่ และค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละนิด ทีละนิด
ยุทธเริ่มขนลุก เขารีบปิดไฟฉายแล้วแอบหลังต้นกล้วย ดวงไฟนั้นลอยต่ำลงมาเรื่อยๆ จนเขาเห็นได้ชัด มันไม่ใช่ไฟธรรมดา แต่มันคือหัวคน หญิงสาวคนหนึ่งที่มีเพียงหัวกับเครื่องในห้อยระโยงระยาง ลำไส้เรืองแสงแดงสลัว ร่างนั้นลอยไปมาเหนือคันนา พร้อมเสียง จวบ จวบ เหมือนคนดูดน้ำเหนียวเหนียว หัวหญิงนั้นลอยวนอยู่รอบๆเถียงนาที่เขาอาศัยอยู่ ก่อนจะหยุดตรงหน้าต้นกล้วยใกล้ๆที่ยุทธแอบอยู่ เขาแทบไม่กล้าหายใจ เสียงหัวใจเต้นแรงจนกลัวว่ามันจะได้ยิน
กระสือค่อยๆโน้มหน้าลงมาที่ผืน เหมือนกำลังจะหาอะไรสักอย่าง มันมุดเข้าไปใต้ต้นกล้วย แล้วเสียงจวบ จวบ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ยุดใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาเห็นชัด เลือดไหลซึมออกมาจากพื้นดินตรงนั้น เขาค่อยๆถอยหลังทีละก้าว แต่เท้ากลับเหยียบกระป๋องน้ำเก่าที่วางอยู่ เสียงดังขึ้นเบาๆ แต่ในความเงียบนั้นมันกลับเหมือนฟ้าผ่า
ดวงไฟนั้นหันขวับมาทันที ดวงตาของกระสือแดงฉาน มันลอยขึ้นสูงตรงหน้าเถียงนา ร่างสั่นเหมือนโกรธจัด
เสียงดังลอดออกมาจากลำคอ ยุทธไม่รอช้า เขาวิ่งสุดแรง กลับขึ้นเถียงนาและปิดประตูไม้แน่น เอาผ้าห่มคลุมหัว สวดมนต์เลยใจไม่หยุด เสียงลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เถียงนาโยกไหวเหมือนมีคนมาชนจากข้างนอก แล้วเสียง จวบ จวบ ก็ดังอยู่รอบเถียงนา เขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง จนเสียงนั้นค่อยๆห่างออกไป ห่างออกไป
รุ่งเช้า ยุทธรีบลงมาดูรอบเถียงนา ที่ใต้ต้นกล้วย มีรอยเลือดแห้งติดอยู่กับพื้น และเศษไก่ที่ถูกกัด จนเหลือแต่กระดูก เขาเดินไปถามชาวบ้านที่อยู่เถียงนาใกล้ๆ ว่าเมื่อคืนเห็นอะไรไหม ลุงแก่ตอบกับเขาว่า แถวนั้นมันมีผีกระสือมันวนเวียนอยู่แถวนั้นมานานแล้ว แต่มันไม่ทำร้ายใครหรอก ถ้าไม่ไปทำอะไรมันก่อน มันก็จะออกหากินของมันไป ระวังแค่ใครที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เท่านั้นแหละ มันจะแอบมาขโมย หลังจากคืนนั้น ยุทธไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลย เขาย้ายกลับเข้าหมู่บ้าน แต่ทุกครั้งที่ผ่านทุ่งนาในยามค่ำ เขามักเห็นดวงไฟแดงสลัวลอยอยู่เหนือยอดกล้วยเสมอ และในยามที่ลมพัดผ่าน เขามักได้ยินเสียงบางอย่าง แว่วมาเบาๆ